ครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ มีเรื่องราวดีๆนะครับ มาแชร์ ประสบการณ์นะครับ เหมือนเคยนะครับ ครับ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ เข้าหน้าหนาวแล้ว เราต้องช่วยต้นทุเรียนด้วย สังกะสีซัลเฟตนะครับ ช่วยให้ใบแข็งแรงนะครับ ทนแดดนะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเราเจอมาแล้วปีที่แล้วนะครับ ปรากฏว่าได้ซื้อมาทดสอบทดลองแล้ว ได้ผลดีทดสอบไปสามต้นนะครับ ปีนี้ก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกๆท่าน นะครับ ได้นำไปใช้นะครับ อันนี้ก็ซื้อจากพวก Lazada นะครับ อันนี้ก็สองร้อยกว่าบาทนะครับ สังกะสีซัลเฟตนะครับ ทนแดดนะครับ คุณสมบัตินะครับ ช่วยต้านทานสภาพอากาศ เช่นร้อนหนาวแล้งเป็นต้นนะครับ มีบทบาทสร้างคลอโรฟิลล์นะครับ กระตุ้นสังเคราะห์แสงนะครับ ช่วยทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี สีสันสวยงาม ผลดกมีน้ำหนักนะครับ จำเป็นต่อการสร้างฮอร์โมนช่วยให้พืชขยายขนาดและมีการยืดตัวนะครับ ครับ ตัวนี้เราจะใส่ ตัวนี้เราจะใช้ สิบห้าช้อนนะครับ ตามที่เราเคยใช้นะครับ หน้าหนาวหน้าหนาวเราจะใช้สิบห้าช้อน ถ้าหน้า ฝนหรือว่าปกติอากาศปกติเราจะใช้ยี่สิบนะครับ ยี่สิบช้อนนะครับ ช่วงนี้เราก็เบาเคมีลงนะครับ อันนี้ สิบห้าช้อนนะครับ สีพัด สีพัดนี่ เป็นสลายสกัดนะครับ อันนี้ใช้ดีครับใบเขียวดีเหมือนกัน เอามาเสริมด้วยนะครับ สารเพิ่มการแตกตาดอก ช่วยการเจริญเติบโตนะครับตัวนี้ นะครับ ช่วยในการแบ่งเซลล์ของพืชให้พืชมีการแตกตายอดตาดอก สร้างภูมิต้านทานโรคนะครับ และแมลงปากดูดต่างๆป้องกันการหลุกร่วงของดอกและผลนะครับ ทำให้พืชมีการเจริญเติบโต อย่างสม่ำเสมอช่วยขยายผลหน่อหรือหัวนะครับ ช่วยเพิ่ม ผลผลิตนะครับความหวานสี เพิ่มขนาดนะครับ ตัวนี้ก็คือพระเอกของเราใช้ประจำนะครับประจำสวนนะครับ ตัวนี้ซีพัทก็สิบห้าช้อนเหมือนกันนะครับเป็นน้ำ นูแท็กซูเปอร์เอ็นนี่เราใช้มาประจำนะครับ พ่นทีไรก็ต้องใช้ทุกที เขียวดีสวยดีนะครับ ยอดแตกดีนะครับ ช่วยในการแตกยอดเพิ่มขนาดใบ ขยายขนาดผลนะครับ นูแท็กซูเปอร์เอ็นตัวนี้ใช้ดี ถ้าใครไม่มีก็ ซื้อมาใช้ได้เลยนะครับอันนี้ก็ประมาณสองร้อย พร้อมกับค่าส่งนะครับ มีธาตุอาหารเยอะอยู่นะครับ ไนโตรเจนฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แล้วก็มีแมกนีเซียมแคลเซียมเหล็กสังกะสีโบรอนนะครับ อยู่ในนี้นะครับ อันนี้คือ สังกะสีเดี่ยวแล้วเอามา เสริมโดยตรงตัวนี้ครับ อ่ะ ผสมกันเลยครับ อ่ะ ขออภัยนะครับลืมบอกไปว่า ผสม สิบห้าช้อนนี่คือต่อน้ำ สองร้อยลิตรนะครับ ถังสองร้อยลิตรนะครับ อ่ะ ถ้าใครอันนี้ก็ ผสมตามส่วนนะครับลดลงตามส่วน สาม สี่ ผสมใส่ถังเล็กก่อนนะครับกวนให้เข้ากันแล้วค่อยไปเทใส่ ถังใหญ่นะครับผม สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับ เป็นสังกะสีซัลเฟตนะครับ ผงขาวละเอียดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะผสม ฝั่งนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะสต็อปไว้ก่อน เสียเวลาท่านผู้ชมครับ เอานะครับ ผสม แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับสามอย่างนี้ให้แล้วละลายให้หมด แล้วก็ไปใส่ถังใหญ่นะครับถังสองร้อยลิตร การพ่นก็ถ้าพ่นช่วงเช้าๆนะครับ จะดีที่สุดนะครับ ถ้าพ่นเช้าไม่ได้ก็ตอนเย็นนะครับ ถ้าของใครอยู่ที่สวนห่างหมู่บ้านก็อย่าลืมเซฟวินนะครับ ยาแมลง เซฟวินแปดห้าใส่เข้าไปด้วยนะครับ ของเราจะไม่ค่อยได้ใช้ เท่าไหร่เพราะมันอยู่ในหมู่บ้าน มัน อาจจะเกิดอาการแพ้ได้นะครับ ครับผมทีนี้เราก็มาเทใส่ถังใหญ่แล้วนะครับตอนนี้ น้ำก็สีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีฝุ่นนิดหน่อย นะครับ เราไปพ่นกันเลยครับผม การพ่นก็คือพ่นให้เป็นละอองนะครับ พ่นให้ทั่วนะครับ ทั้งพื้นทั้งลำต้นเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ จัดการเลยครับผม ก็จะทำคลิปลำบากนิดหน่อยนะครับ ดูเอาความรู้ นะครับอาจจะไม่ ไม่สมมุติเท่าไหร่นะครับ พ่นให้รอบๆนะครับให้เปียกไปเลย เราต้องเช็คอากาศด้วยนะครับวันนี้มีเมฆมีหมอกมีอะไร เราต้องเช็คดูอย่าให้โดนแดดแดดแรงนะครับผม ใบก็ประมาณนี้นะครับแดงๆแล้วก็มีใบขยายออกนิดหน่อยนะครับพ่นได้เลยนะครับ อันนี้เราทำมาเป็นประจำอยู่นะครับผมปีที่แล้วเราก็ ทำก็เกิดผลดีนะครับ ก็มีสามต้น ที่เราทำแล้วได้ผลดีแล้วก็ เอามาแชร์ประสบการณ์นะครับ ปรากฏว่าใบไม่ค่อยร่วงนะครับ ธาตุสังกะสีนะครับช่วยได้เยอะ นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ